สำหรับเราสองคนนะครับ สินค้าตัวนี้ไซโกโนเอโอล่านะครับคือสินค้าที่ดีที่สุดและสามารถเปลี่ยนชีวิตของผม เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเปลี่ยนจากไม่มีอะไรกลายเป็นมีนะครับ ตัวนี้ดีมากผมยอมรับเลยทั้งกินดีและก็ขายดีที่สุดครับ
ตอนนี้การขายออนไลน์ไม่ใช่การขายฝันแล้วนะคะ แต่ขายแล้วได้จริง ได้บ้านได้รถได้ชีวิตใหม่ ตอนนี้ทีมของเราอยู่ที่ ห้าหมื่น กล่อง แล้วล็อตต่อไปเราจะไปให้ถึงแสนกล่องค่ะ ขอบคุณพลังทีม ขอบคุณตัวแทนในทีมทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ขวัญนภานะคะ dealer สมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะก็มารับไซโกโนสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอน dealer ระยองปลวกแดงนะคะ วันนี้แอนมารับไซโกโนล็อตสามนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ยาย่านะคะ dealer ไซโกโนนะคะ สายปลวกแดงระยองนะคะ วันนี้มารับไซโกโนสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ หลอดสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอมแปมนะคะอ่า dealer ชลบุรีบอวินนะคะ วันนี้มารับไซโกโนสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชมดนะคะ dealer ระยองนะคะ นิคมพัฒนาวันนี้มารับไซโกโนะล็อตสามนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ